สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องมือสู่สุขคนเด้อจ้าสบายดีตอน ตอนเช้าพี่น้อง <laughs> จ้ามื้อนี้น้องคอนออกมาเกี่ยวข้าวด้วยพี่น้องหลังจากพักไป ประมาณอาทิตย์หนึ่ง กา ตอนนั้นยังบ่สุกพี่น้องยังสุกบ่หมดมาวันนี้สุกหมดแล้วแต่ละไร่ น้องคอนกะพักโรงเรียนพี่น้องมาซอยอีพ่อกับอีแม่ก่อน สองเฒ่าจะเพิ่นเกี่ยวข้าว <laughs> ก็เลย <coughs> ขอพักมื้อนี้มาเกี่ยวข้าวนำ ใครแหน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่บ่แดดปานใดมีเมฆอยู่ วางอาทิตย์ก่อนมาเกี่ยวนะป้าแดดแดดแท้แดดว่า แดดจนหัวอยากแตก <laughs> เกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยหลังจากแล้วบุญส่งเฮือ <laughs> หลังจากม่วนกับบุญส่งเฮือแล้วก็มาเกี่ยวข้าวต่อ มาหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินต่อพี่น้อง <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยกองเขาเฮาอันกองเขาตู้เกี่ยวแล้วแต่ทิศก่อน กองบักใหญ่หารถปั่นบ่ได้พี่น้องเอ้ย ญาติกันรถปั่นกะ มันหลายเจ้า อยากปั่นอยากกินข้าวใหม่ก็ยังมันปั่นเถื่อ นะนะ
สบายดีพี่น้อง เอาเข้าสามพ่อลูกเดี๋ยวเด้อมื้อนี้
สิกอยหมดเลยเกี่ยวให้มันทันพี่น้อง
เดี๋ยวเข้าสามคน
ให้นะเบิ่งคือสิกอยหมดเลยให้ไงให้นะ
อืม น้องคอนก็ขาดโรงเรียนมาซอยแม่พี่น้องเอ้ยตนพ่อตนแม่
เกี่ยวบ่ทันก็ล่ม
บ่มีลูกให้ได้มีลูกผู้เดียวนี่ลูกสาวลาว ลูกชายสองคนก็ตายหมดแล้ว บ่มีแล้ว
ลมเย็นแรงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
แม่ใคร
แดดกะใครแหน่มันยังมีลมบางทิศก่อนบ่มีลมเลยแดดอย่างเดียวทั้งแดดทั้งร้อน มามื้อนี้ใครแหน่ นี่กับเก้าโมงสิบโมงพี่น้องแล้วให้นี่แล้วก็น่าสิขึ้น นี่แต่เช้ามานี่ก็ ให้ยาวนี่แหละพี่น้องยาวใหญ่ สิแล้วแหละ จักหน่อยก็ขึ้น มีแต่ให้ใหญ่ๆเลยพี่น้องไอ้บัดนี้ให้น้อยนะแล้วแต่ทิศก่อนพุ่นเลย ยังแต่ให้ใหญ่
ขาดโรงเรียนดุจังได๋เพิ่นก็ไล่ออกบ่ได้เซ็งกับหมู่นะลูกเอ้ยเจ้า
บ่เซ็งก็เสียเงินเอา <laughs> ขาดโรงเรียนดุแล้ว
เรื่องนั่นน่ะเนาะ
ออกมาเกี่ยวเขา ที่สองทิศ
เสียแล้ว
ถ้าให้แล้วหมดพร้อมกันพุ่นเลยพี่น้องจึงปั่น หารถปั่นนี่ยากแฮง ลงมาให้ที่สองพี่น้อง บ่แล้วซ้ำสิพากันขึ้นแล้วบ่ายเลย เที่ยงแล้ว แดดแห้งตอนเที่ยง <laughs> มือแม่
อืมเมื่อยเมื่อย
เมื่อย
ขึ้นขึ้นขึ้นแล้วเนาะ
อืมอาจจะเอากระเป๋าขึ้นก่อน
ย่างบ่ไหว เมื่อยเมื่อยก่อนสิเป็นวินเลย
เอานั่งหน้าอยู่รถไทยนี่ เถียงอยู่รถไทยมันขนไปเถียง
เมื่อย
แม่เพิ่นก็เป็นเมื่อยพี่น้อง พยาธิเพิ่นหลายอย่าง เฮ็ดเวียกหนักก็บ่ได้เจ็บสันหลังเพราะว่าแม่เป็น นิ้วถุงบี้แล้วก็นิ้วไขหลังหลายอย่าง กองเขาเฮาพี่น้องจักสิได้จักสอบปีนี้ กองใหญ่เติบ <laughs> จนสองทิศแล้วยังบ่ทันได้อันปั่นหารถปั่นบ่ได้ รถคันใดก็ค่าหลายคนจอง ขึ้นพักเที่ยงพี่น้องตอนแลงลงใหม่พุ่นแหละ หนึ่งโมงสองโมงพุ่นแหละลงบัดนี้ กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง กาของกินเที่ยงเฮามื้อนี้มี ตำบักหุ่งแล้วก็ทอดฮอทดอก หยังก็ <laughs> ออมเขียดพี่น้องมาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกัน
ออมเคียง คือบ่อยากปานใดนี่วินหัวหนักหัวแฮงอะไร
แม่เป็นเมื่อยพี่น้อง
สิได้บ่ตอนแลงยันเกี่ยวบ่ได้ยันมีแต่พ่อกับน้อง ยังมีแต่พ่อกับเจ้าอยู่
มามาพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกัน
มื่นด่างขึ้น
ตำบักหุ่งเผ็ดๆ
มามามากินนำกันพี่น้อง ตำหูเป็นตาแซ่บเลยน้องพรตำ กินมันซื่นปากก่อนหน่อยหนึ่ง อืมแซ่บเลย
ใช่ปะ พ่อกินข้าว พ่อไปกินก่อนเลยพี่น้อง <laughs> กินอ่อมเขียด
กินแกงเขียด อ่อมเขียดเป็นผักกิส้มบางผมใส่กระปูน้ำ ใส่กระปูน้อยน้ำ กินอยากให้ซื่นปากกินตำส้มส้มนี่ เข้าเพื่อ ว้าตัวเจ็บหัวนักหัวเลย แต่คือว่าบ่แดดบ่ได้ลมมาละเนาะ คือว่าเจ็บหัวแฮงอะไร ผักก็บ่ได้ซื้อ
เอาไปกินมาตำบักหุ่งนี่
มาเด้อ
อ้าวพี่น้อง งานมาทำตก
อ๋อแต่ตอนแรกลงให้ยังไงเนี่ย ขอว่าอยู่นั่นก็ลงลง ต่อ น้องคอนจะขาดเงี้ย ขาดแล้วมันซอย งานนี้เนาะยางห้องสำรวจกวดกา รถโดยสารที่เป็นแนวนึง เอาอย่างนี้ น้อย น้อย
เรียกก็ตับ
น้อย ความจิตตก เอาเพียก็เป็นตาแซ่บอยู่ได้แต่กินหลายบ่ได้ละ เดี๋ยว กินหมดบ่ อืมกินบ่ได้
เอาบ่ไหนของเขาอันนี้ กูที่ลอยอะไรหรอ
อืม
บ่ถึงนะ
ใครนี่บ่งาน
กูเป็นบ่เถอะ มันงั้นพูด งั้นลำมันละงั้นห่วงอีก เป็นอีหนอว่างั้นลำมางั้นห่วงนั่นเด้อเขาอัน
แล้วบ่ให้ยังไงอันนี้
เป็นไรอะ สั่งมามาบ่ตอนแรก
ทำเขา ทำ งานเวียกบ่มีคนบอกงานเวียกเขา
สมบูรณ์น้ำ สุดแถวหรอก
ทำมันจะอิ่ม
ยามเฮ็ดเวียกทุกเทื่อ บ่มีลูก เพราะมันน้องนะขาดโรงเรียนมา เกี่ยวซอย ปีหน้าบ่เฮ็ดหยังแล้ว
ลงตอนแรงแล้วพี่น้อง ลงให้ใหญ่ให้นี่มัน คือเช้านี้ลงให้นะ ลงให้นะพี่น้องเกี่ยวอะไรเดียวแล้วก็พากันขึ้นตอนแรงแล้วก็พากันมาลงให้นี่ ให้นั่นเอาไว้มื้อหน้าก่อนว่ะ มีแต่ให้ใหญ่พี่น้องเกี่ยวสาม พ่อแม่ลูกประมาณสามสี่มื้อเพื่อจังสิแล้ว อยู่พุ่นอีกก็ยัง ใครแต่ว่าอากาศมันเย็นพี่น้องในลมพัด เมฆก็หลาย <laughs> ปกติอ่ะบ่ได้มีเมฆพี่น้องหากับมื้อนี้แหละ มีลมนะ วิทย์บุญสงเฮือ น้องคอนก็พากันเล่นบุญสงเฮืออยู่บ้านพี่น้องสองมื้อสองคืน ไปกับอ้ายไอ้กั้งกับหมู่ไอ้กั้ง ปีนี้ไปกับอ้ายไปเสียเงินจะกี่พี่น้องไปบุญ ม่วนแฮงบุญสงเฮือเมืองพระลานไชย กลับมาต่อเกี่ยวข้าวพี่น้องอีกบัดนี้ น้องคอนก็ผู้ใดพี่น้องสิพักโรงเรียน จนแล้วนะผู้ใดจังสิไป ยังหลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย เหมือนเขาก็มันสีก่อยเหมือนแล้วพี่น้องยุงยิงกันเหมือนแล้วมันก้านมันเหี่ยวหมดแล้วนะ <laughs> มันไขว่กระดึกกระดึก แม่เกี่ยวบ่เว้ากับไผเลย <laughs> ลงตอนแรงพี่น้องบุดเดียวหลายๆเติบอยู่ เลย ให้นี้ยังกูหมูให้นี่เบิ่งลงไปหอดลงลงไป อืมลงมีค่ะ เกี่ยวเขากระมวนอยู่พี่น้องไอ้ลมแบบนี้ มันบ่แดดเฮ็ดเวียกก็ง่าย <laughs> เอาพี่น้องกะสำหรับคลิปนี้น้องคอนกะพี่ไทยขอลาไปก่อนเด้อฝากช่องน้องคอนสาววรัญชัยเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพอกันใหม่จ้า